ป้าพรนะคะ ขนมเบื้องหวาน ขนมถังทองเจ้าเก่า กรอบอร่อย30-40นะคะ อันเบอเริ่มเลย <laughs> โอ้ไส้ก็น่ากิน มีไส้อะไรบ้างอะคะ
มีไส้เค็มไส้ใบเตยไส้ฝอยทอง
อ๋อ อะไรขายดีสุดคะปนๆกัน
จ้ะ
หน้าผสมนะคะ
จ้ะ
โอ้หนูแป้งนี่ อันนี้เป็นแป้งอย่างนี้
จ้ะ
แล้วก็มีขน
แป้งถังทอง
โอ้เป็นขนมโบราณนะโอ้ทำดูสิใส่มะพร้าวอ่อนหอมหอม เริ่มเลยอะชิ้นใหญ่ชิ้นขายชิ้นเท่าไหร่คะ
บาท
10 บาท
จ้า
กินวันนี้อิ่มไปถึงพรุ่งนี้เลยนะคะ ใหญ่ <laughs> ใหญ่จริง คุ้มมากเลยเขาเรียกคนโบราณเขาเรียกขนมถังแตกไหมคะ
จ้ะ
โอ้ใครตังน้อยก็เขากินเขากะอยู่อิ่มนานจริงแล้วมันอร่อย
จ้ะจ้ะ
สังขยาก็มีเนี่ย
จ้ะ
เบอเริ่มเลย10 บาทได้เบอเริ่มเลย <laughs> แล้วอย่างนี้ขายกี่ชิ้น
ขายถูก
ขาย
ชุดละ30
30เป็นขนมโบราณนะคะ ขายอยู่ตรงตลาดเนี่ย ตลาดสด ที่ตรง
หน้าร้านทองเพชรหน้าร้าน
หน้าร้านทองหน้าร้านทองนี้นะคะมาหาแม่ค้านะ <laughs> ขนมโบราณค่ะเขาทำใหม่กรอบ
จ้ะ
หอมหอม นี่นะคะ สังขยาก็มีนะคะ นี่เดี๋ยวเขาทำให้ดู โอ้ อันนี้ก็ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะ <laughs> บางทีเราก็เห็นขนมเบื้องที่เป็นแบบจิ๋วๆแต่อันนี้เขาทำชิ้นมาตรฐานนะ <laughs> มีนกตรงนี้ด้วย <laughs> เขาก็ซื้อเป็นชุดนะคะ20 30 40ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่สั่ง <coughs> แต่เนี้ยถูก
ข้าวเขาขายได้20 บาท
ถูกแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เขาก็ทำใหม่ๆ ขายทุกวันใช่ไหมคะ
จ้ะ
ตั้งแต่เช้าเลย
จ้ะ
นี่ก็รอให้มันกรอบก่อนนะคะ <coughs> กรอบแล้วก็ทำอันนี้เป็น2อย่าง มาอุดหนุนกันนะคะ ร้านนี้ค่ะ
จ้า
ป้าพรค่ะ
พรหนมเบื้องหวาน
ป้าพรขนมเบื้องหวานนะคะ ขนมถังทองเจ้าเก่าอร่อยค่ะ สุดยอด น่ากิน10 บาท นี่ใหญ่ใหญ่เท่ามือเลย <laughs> ใหญ่จริง <laughs> นี่
กำไรแทบไม่ได้เลย
<laughs> กินใครหิวๆมากินเลยนะคะ อิ่มเลยอ่ะ <laughs> ค่ะมาอุ่นกันนะคะ นี่หยอดไส้ละหยอดไส้ ไส้แน่นอ๋อฝอยทองขายดี
ขายดีทุกไส้
ไส้เค็มก็อร่อยนะ
จ้ะ
ไส้เค็มแล้วก็เขียวๆก็เป็นมะพร้าว
มะพร้าวใบเตย
มะพร้าวใบเตยหอมหอมนี่ หอม น่ากินค่ะ